อันนี้ปลูกคนเดียวกันแม่
คนเดียวกัน
ขายจะได้นี่
10 บาทเจ้า
ฮะ
10 บาท
ไม้ละ10 บาทกะ
กี่บาทเจ้า
นี่
20 บาท
นี่เลย
ผักจากแม่ค้าเขาปลูกเองค่ะ ที่สวนที่หลังบ้าน
ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะฮะ
อยู่ตลาดสดบ้านฟาร์มสัมพันธกิจค่ะ
วันนี้ได้มาเยือนตลาดอารมณ์ดีของคนใจดี ที่นี่นะครับ ตลาดบ้านฟาร์มสัมพันธกิจหมู่ที่1ที่นี่มีแต่รอยยิ้มความสนุกสนาน
เดี๋ยวพาชมค่ะ อันนี้กล้วยปลูกที่บ้านใช่ไหม
อันนี้15 บาท อ๋อ บ้านฟาร์มนี่ทำไมดินดีน้ำดีครับ
ก็ติดแม่น้ำกกค่ะ แล้วก็มีเหมืองฝายด้วย
ครับผมจะเกิดอะไรขึ้นที่บ้านฟาร์มในเร็วๆนี้ครับ
วันที่ 18 พฤศจิกา 65 นี้นะคะ ก็คือวันศุกร์ทางตลาดชุมชนเราและคณะกรรมการของหมู่บ้าน ตกลงกันบอกว่าเราน่าจะมีตลาดนัดชุมชนเกิดขึ้นนะคะ ก็เลยเป็นมติกันว่าวันที่ 18 พฤศจิกา 65 เนี่ยค่ะ เราจะมีตลาดนัดกันที่จุดตลาดของเราตรงนี้นะคะ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ เข้ามาชมสินค้าของเราได้นะคะ ก็มีสินค้าทางพืชการเกษตรนะคะ ของสด หมูไก่นะคะ แล้วก็จะมีของทุกอย่างค่ะ ที่เป็นสินค้าอุปโภคบริโภค ก็จะมีแม่ค้าที่มาจากข้างนอกด้วย
ครับผม
จะได้กับปากันไม่แอวนะเจ้า
อ่า